สวัสดีครับทุกคน นี้คือ Unclefit ชีวิตฟิตหลัง 40 ตอนที่ 7 แล้ววันนี้ผมยุทธจะพาทุกคนก้าวเข้าสู่ซีซั่น2 ของการดูแลตัวเองหลัง 40 ถ้าในซีซั่น1 เราได้เรียนรู้เรื่องพื้นฐาน การฟังร่างกาย วางแผนชีวิต และเริ่มเปลี่ยนความคิด ซีซั่น2 จะพาเราลงมือทำจริง ๆ เริ่มจากการสร้างกิจวัตรประจำวันฟิตๆที่เข้ากับชีวิตจริงของเรา 1. เริ่มเช้าวันใหม่อย่างมีพลัง หลายคนมักบ่นว่า เช้าแล้วเหนื่อยจัง หรือไม่มีเวลาออกกำลังกายเลย ผมบอกตรงๆครับ ไม่มีเวลาไม่มีจริง แต่เราต้องจัดเวลาให้ตัวเอง ผมเริ่มวันด้วยสิ่งเล็กๆก่อน บางวันแค่เดินรอบบ้าน 10 นาที บางวันทำท่าโยคะง่ายๆ เพื่อให้ร่างกายตื่นเต็มที่ บางวันผมดื่มน้ำอุ่นกับมะนาวก่อนเริ่มงาน มันฟังง่ายแต่เชื่อไหมครับ แค่สิ่งเล็กๆ เหล่านี้ทำให้วันนั้นของผมเริ่มด้วยพลังและความสดชื่น และผมอยากให้ทุกคนลองนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าต้องออกกำลังกายหนัก เริ่มจากก้าวเล็กๆ ให้ร่างกายได้ตื่นตัว เชื่อเถอะครับ ก้าวเล็กๆ วันนี้จะกลายเป็นก้าวใหญ่พรุ่งนี้ 2. อาหารเท่ากับพลังชีวิต ผมพูดเรื่องอาหารอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เราเน้นความง่ายทำได้จริง และปรับตามตัวเอง ตัวอย่างเช่นวันธรรมดาของผม เช้าข้าวโอ๊ตกับผลไม้และโปรตีนเล็กน้อย กลางวันข้าวกล้องกับผักหลากสี และปลาหรือไก่ เย็น เน้นผักเยอะลดแป้ง และผมพยายามดื่มน้ำให้เพียงพอทั้งวัน บางครั้งก็เผลออยากกินของหวาน ผมก็ไม่ห้าม แต่ผมสังเกตว่ากินมากไปแล้วรู้สึกเหนื่อยหรืออึดอัด พอผมรู้ตัวก็ปรับกลับมาทันที นี่แหละครับ การฟังร่างกายตัวเอง 3. ออกกำลังกายแบบสมดุล หลัง 40 เราไม่ได้ต้องการฟิตสุดโต่ง แต่ต้องฟิต ยั่งยืนและปลอดภัย กิจวัตรประจำวันของผมเป็นแบบนี้ครับ คาร์ดิโอ เดินเร็ว 20 นาทีรอบบ้านหรือสวนสาธารณะ แรงต้าน ใช้ยางยืด 10-15 นาที ยกน้ำหนักเบา 2-3 วันต่อสัปดาห์ ความยืดหยุ่น โยคะ หรือยืดกล้ามเนื้อ 5-10 นาทีทุกวัน ผมแบ่งแบบนี้เพราะง่าย ทำซ้ำได้ และร่างกายตอบสนองดี หลายคนอาจคิดว่าต้องฟิตแบบสุดๆ ถึงจะเห็นผล แต่ความจริงคือ ความสม่ำเสมอมากกว่าความรุนแรง 4. สุขภาพจิตคือกุญแจสำคัญ ร่างกายฟิตแต่จิตใจไม่พร้อมก็ไม่อยู่ครับ ผมทำสมาธิสั้นๆ 5 นาทีก่อนนอนทุกคืน แค่ปิดตา หายใจลึกๆ และคิดถึงสิ่งที่ทำสำเร็จวันนี้ มันช่วยลดความเครียดทำให้เราตื่นเช้าพร้อมพลัง และกิจวัตรฟิตๆของเราก็ง่ายขึ้น บางครั้งผมก็เขียน journal เล็กๆ บันทึกความรู้สึกและเป้าหมายพรุ่งนี้ เชื่อไหมครับ การเขียนแค่ 5-10 นาทีทำให้สมองและใจเราจัดระเบียบตัวเองได้ดีขึ้นมาก 5. สร้างชุมชนฟิตหลัง 40 ผมอยากชวนทุกคนไม่เดินคนเดียว หาเพื่อนร่วมทาง หรือเข้ากลุ่มคนที่สนใจเรื่องสุขภาพ แชร์เป้าหมาย แชร์ความสำเร็จ และแม้แต่แชร์ความล้มเหลว ผมเองก็มีเพื่อนที่เริ่มกิจวัตรฟิตเหมือนกัน บางครั้งเราเดินไปด้วยกัน บางครั้งแชร์ผลลัพธ์ในกรุ๊ปไลน์มันสร้างแรงบันดาลใจ และช่วยให้เราไม่ท้อ 6. ก้าวเล็กๆ ที่เริ่มต้นวันนี้ วันนี้ EP 7 ผมอยากให้ทุกคนลองทำ1ก้าวเล็กๆ ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องเร็ว อาจจะเป็นการเดิน 10 นาที อาจจะเป็นการเปลี่ยนอาหารมื้อเช้า หรือเริ่มจด journal แค่ 5 นาที แค่ก้าวแรกก็พาเราเข้าใกล้ชีวิตฟิตหลัง 40 ที่เราต้องการแล้วครับ จำไว้ครับ ไม่ว่าสถานการณ์ไหน เริ่มตอนนี้ยังไม่สาย และผมจะอยู่ตรงนี้ แบ่งปันเรื่องราว ก้าวไปพร้อมกับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่อยู่กับผมครับ เตรียมตัวสำหรับ EP 8 เราจะพาไปเจาะลึกกิจวัตรฟิตที่ทำได้จริงทุกวัน เพื่อให้การฟิตหลัง 40 เป็นเรื่องง่าย สนุก และยั่งยืน เพราะชีวิตฟิตหลัง 40 ไม่ได้เป็นแค่คำพูด แต่มันคือชีวิตจริงของเรา